สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับเซลล์น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหานะรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์อยู่นะวันนี้น้องแหม่มก็เติมสต็อกมาให้อีกแล้วนะบอกเลยว่ามัวแต่มองระวังติดจองนะจ๊ะตอนนี้บอกเลยว่าตู้ทึบขายดีมากพี่ๆจ๋านะไม่ว่าจะเหนือกลางใต้ออกตกคือมาออกที่เสรีไทยหมดเลยนะคะตอนนี้ก็คือแบบเข้ามาปุ๊บติดจองปั๊บนะถ้าใครอยากได้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะวันนี้น้องแหม่มเติมสต็อกมาให้แล้วนะคะกับเจ้า Toyota Revo นะ Single Cab สองจุดสี่ Entry นะคะคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋านะบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะออกได้ทุกอาชีพนะคะรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะและที่สำคัญคือคันนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะคะและรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะใครที่กำลังมองหารถออกไปทำงานวิ่งงานนะห้ามพลาดเลยนะคะ นะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะเวลาแบบมีรถเติมสต็อกเข้ามาใหม่ๆนะน้องแหม่มก็จะมาอัพคลิปวิดีโอให้ดูกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้นะจะได้เป็นโฉมหน้าแอนทรีหรือว่าโฉมหน้าหมูป่านะตัวนี้ก็จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะตัวนี้ก็คือหล่อเท่กันเลยนะคะในส่วนของไฟนะคะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะตัวนี้นะคะไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใด นะคะให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอน นี่นะสภาพสวยๆเลย สีตัวรถก็ได้เป็นสีขาวนะคะสีขาวเดิมเลยนะคะอาจจะมีแบบรอยขีดข่วนแล้วก็ดูแลให้เก็บงานให้นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะเป็นล้อ เป็นยางใหม่นะยางปี สองพันยี่สิบห้า นะดอกยางหนาๆเน้นๆนะร่องยางกันแบบลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้พร้อมนะคะ ภาษีนะคะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะที่รองที่ปัดน้ำฝนก็คือ สีแบบไม่มีซีดเลยนะสภาพเดิมๆเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างนะจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะไฟเลี้ยวนะตัวนี้กระจกนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ไฮลักซ์มาให้ด้วย นี่เลยนะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ มือจับก็จะได้สีดำนะ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่กันรอยนะคะ เดิมๆจากโตโยต้านะคะ สำเนาหน้าเล่มนี่ตรวจเช็คได้นะ ของเราเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สำเนาหน้าเล่มมีมาให้พร้อมนะคะ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะคะ ปีเครื่องยนต์ต่างๆก็คือระบุมาชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะคะ นี่ เอส อาร์ เอส Airbag มีมาให้นะคะ กล่องคูบ็อกตรงนี้ก็ใส่สิ่งของเครื่องดื่มเย็นๆได้นะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ เอกสารเอกสารในรถได้เลยนะ ตัวนี้ก็คือมีมาให้ครบจบเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่ รูกลมคมกริบ เรียงสวยทุกจุดนะจ๊ะ นี่เลยนะ ใครอยากจะเอาช่างมาดูก็ได้นะคะ เราสามารถให้ช่างมาดูรถได้เลยนะ เพราะว่าของเราก็คือไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ แน่นอนนะคะ เอามาดูได้เลยนะคะ อ่ะ ในส่วนของตัวกระบะด้านหลังนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์ค รูกลมคมกริบนะคะ ตะขอยังอยู่ครบนะคะ ตัวยางนะคะ ยางใหม่เหมือนกันนะคะ ล้อด้านหลังนะ นี่เลย ถัดมานะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยวก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามก็สามารถใช้งานได้นะคะ ซิปล็อกเดิมๆนะ ซิปล็อกเดิมนะ ตะขอ เม็ดอาร์ค รูกลมคมกริบนะจ๊ะ ในส่วนของตู้นะคะ สองเมตรสิบนะ ความสูงนะ สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยพร้อมวิ่งงานนะคะ ภายในนะ จะได้เป็นไม้กระดานอัดนะคะ นี่ ภายในจะได้เป็นไม้กระดานอัดแบบนี้เลยนะ กว้างๆแบบนี้เลย นะ สายโลจิสติก สายขนส่ง สายวิ่งงาน สายโลจิส เคอรี่ วิ่งแฟลช ช้อปปี้ ลาซาด้านะ ขนย้ายสิ่งของก็คือได้หมดครบจบในคันเดียวเลยนะคะ นี่ภายในนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยติแตกหักนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ สวยมาก ปึ๊บ นี่แล้วก็ในส่วนของตู้ก็จะได้ในส่วนของตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวก็คือติดตู้มาให้เลยนะคะ ตัวนี้ สภาพตัวรถนี่เลย สี่แสน สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทปียี่สิบสองหมดเลยว่าคุ้มมากนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวไปได้เลยนะคะ อ่า เรามาดูออปชั่นกันบ้างนะนี่ แผงประตูนะ จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ กระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกให้นะ กระจกด้านนอกปรับไฟฟ้าได้นะคะ กันรอยนะคะ นี่เดิมๆเลย แผ่นมอกนะยังอยู่ครบนะจ๊ะ แกะเม็ดอาร์คให้ดูนี่ นะเม็ดอาร์ครูกลมคมกริบ เรียงสวยทุกจุดนะคะ นี่ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเป็นเกียร์ manual หก speed หน้าจอ touch screen สัมผัสได้แอร์ manual นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะ เอส อาร์ เอส Airbag มีมาให้ครบนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้ว อันนี้เลขไมล์ประมาณแสนสี่นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ นี่เลยเลขไมล์นะ ไฟต่างๆก็คือยังคงใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะเพดงเพดานสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีแบบรอยเจิมนะ ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะ และคันนี้นะคะเพิ่งตรวจรถโดนใจนะเพิ่งตรวจไปเลยนะคะจากชิเชอร์นะ นี่เลยเพิ่งมาตรวจเสร็จหมาดๆเลยนะ มีพี่ๆนะจากบริษัทชิเชอร์นะคะ มาตรวจรถให้นะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดจากประเทศเยอรมันนะคะ พี่ๆบอกเลยว่ามั่นใจได้นะคะ ได้รถสวยเกรดเอแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนจากพี่ๆจ๋านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะจ๊ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ อย่างที่แหม่มแจ้งนะคะว่าคันนี้เพิ่งตรวจเสร็จไปเลยนะคะ จากบริษัทชิเชอร์นะคะมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องภายในช่วงล่างต่างๆนะคะก็จะมีเครื่องมือในการตรวจนะคะ ไม่ได้ตรวจโดยความรู้สึกนะคะ อันนี้ก็คือเรามีผลตรวจใบรายงานผลให้เรียบร้อยนะคะ ว่ารถของเราสวยจริงนะเกรด เอ จริงๆนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ และที่สำคัญคือไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตรวจเช็คได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ ห้องเครื่องคือแบบใหม่เอี่ยมเลยพี่ๆจ๋าสะอาด นี่เลยพี่ดูนะห้องเครื่องยนต์นะ ของเหลวต่างๆนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ตรงนี้เราก็ในส่วนของของเหลวเราก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องต่างๆ ของเหลวต่างๆ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ตัวคานด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นรอยกดทับฝากระโปรงนะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะ รอยแงะรอยถอดนะคะ สภาพเดิมๆ นี่หม้อแบตต่างๆนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ ของแท้ของเดิมนะคะ ไม่มีย้อมแมวไม่มีสวมซากแน่นอนนะคะ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังวันจดทะเบียนก็คือตรวจเช็คได้เลย แต้มสีเดิมโรงงานนะ สีชมพูชมพูเขียวๆนะ ก็จะเป็นจุด mark เดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตเอ่ยอะไรเอ่ยนะ นี่ฝากระโปรงนะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ค รูกลมคมกริบนะคะ นี่ดูได้เลยพี่ๆจ๋า นะคะแผงกันความร้อนมีมาให้พร้อมนะคะสำหรับใครที่แบบไม่มั่นใจดูรถไม่เป็นก็สามารถเอาช่างหรือว่าญาติพี่น้องที่ดูรถเป็นมาดูได้เลยนะของเราก็คือเปิดให้ดูได้ได้เลยนะคะรถอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและที่สำคัญคือออกได้ทุกอาชีพนะคะของเราเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะออกรถเริ่มต้นนะคะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะพี่ๆท่านใดที่ต้องการรถออกไปวิ่งงานออกไปทำงานนะคะวิ่งทัวร์ วิ่งขนของต่างๆนะคะไม่ใช่วิ่งทัวร์นะ <laughs> วิ่งขนของต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเที่ยวหนึ่งก็กำไรแล้วนะวิ่งเดือนหนึ่งก็กำไรผ่อนได้แล้วและคันนี้ก็คือผ่อนสบายด้วยนะ แปดพัน กว่าบาทนะคะบอกเลยว่าใครสนใจนะสามารถติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะมาได้นะคะที่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะน้องแหม่มยินดีให้คำปรึกษานะออกได้ทุกอาชีพนะคะยกเว้นอาชีพสีเทานะคะพี่ๆจ๋า นะคะเกษตรกรไม่ต้องแนบ statement นะพนักงานเงินเดือนพนักงานบริษัทนะคะออกได้หมดนะคะมีประวัติหรือไม่มีประวัติก็ออกได้นะถ้าเกิดไม่มีประวัติก็มาดูอีกที่หนึ่งนะคะว่าดาวอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะแต่ถ้ามีประวัติก็ฟรีดาวได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ